การตรวจวินิจฉัยค่ะอาจารย์เรามีการตรวจอะไรบ้างอะคะถ้าเกิดว่าในเด็ก
ค่ะ ค่ะ ก็การตรวจวินิจฉัยอะค่ะ ก็คือว่าเวลาที่คุณพ่อคุณแม่สังเกตก่อนว่าลูกมีเต้านมก่อน แปด ขวบ จริงๆเด็กผู้หญิงก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือมีประจำเดือนเร็วนะคะ
ค่ะ อา
ก่อน เก้าขวบครึ่งด้วยถึงแม้ว่าลูกเนี่ยจะ
ค่ะ
จะมีเต้านมช้ากว่า แปด ขวบ แต่ว่าบางคนนะคะ พอได้เข้าวัยรุ่นแล้วเขาเข้าเร็ว speed up เลย แล้วพอ เก้า ขวบครึ่งเขามีประจำเดือน อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาที่ต้องพามาตรวจนะคะ นี่สำหรับคำถามว่าแล้วถ้ามาแล้วจะทำอะไรก็หมอก็จะตรวจร่างกายให้ว่าเด็กผู้หญิงมีเต้านมจริงนะคะ
ค่ะ
บางคนมีแค่เนื้อไขมันเขาอ้วนเฉยๆอันนี้ไม่เป็นไร
อืมๆๆค่ะ
แต่ว่าเราจะตรวจ confirm ให้ว่าอ่ะมีเต้านมจริง สำหรับเด็กผู้ชายก็จะอีกแบบนึง เด็กผู้ชายเราก็จะขออนุญาตตรวจใน ใน ในชุดชั้นในนิดนึง ก็คือจะดูว่าอัณฑะเขาโตขึ้นกว่า กว่าขนาดปกติหรือเปล่านะคะก็คือมันจะมีไซส์ตาม
อืม
ตามมาตรฐาน ถ้าเกินขนาดเบอร์สี่ขึ้นไปเนี่ย แสดงว่าเด็กผู้ชายเนี่ยเข้าวัยรุ่นละ
อืมก็คือก็จริงๆแล้วก็ควรจะต้องให้คุณหมอเป็นคนตรวจเพื่อวินิจฉัย
นะคะค่ะ อ่าค่ะ ก็ ก็ ก็สุดท้ายก็คือหมอก็จะเป็นคนช่วย confirm ว่าตกลงผู้หญิงมีเต้านมไหม เด็กผู้ชายอัณฑะเขาโตไหม แล้วความสูงเขาเป็นยังไง แล้วก็เทียบกับความสูงเก่าๆที่เคยมีมานะคะ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วว่าลูกของเราเนี่ยเข้าสู่วัยรุ่นเร็วกว่าปกติหรือเปล่า
อืม อืม
ทีนี้ถ้ามาตรวจกับคุณหมอแล้วนอกจากการตรวจวินิจฉัยแล้วเนี่ยเรามีการรักษาหรือการให้ยาอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
อืม อืม ได้ค่ะค่ะ ก็คือว่าสมมติว่าเรา confirm และตรวจร่างกายน้องดูแล้วจากประวัติด้วยนะคะ สูงเร็วมีเต้านมแล้วตรวจร่างกายเนี่ยมีความสงสัยว่าน้องอาจจะเป็นสาวเร็วเป็นหนุ่มเร็วเนี่ยนะ คุณหมอก็จะจะตรวจเพิ่มเติมนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยง่ายสุดก็คือตรวจอายุกระดูก การตรวจอายุกระดูกคือการเอ็กซเรย์ฝ่ามือข้างซ้ายนะคะ
อาค่ะ
ง่ายมาก แล้วก็เราก็จะได้ข้อมูลตรงนี้ว่าน้องกระดูกล้ำกว่าอายุจริงไหม ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กที่มีปัญหาจริงกระดูกเขาจะล้ำล่วงหน้าไปกว่าอายุเขาเกินสองปีนะคะ เช่นเด็กแปดขวบกระดูกสิบขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อย่างน้อยก็จะเป็นข้อมูลเลยว่าอ่ะร่างกายเขาโตเร็วจริง
ค่ะ
step ถัดไปก็คือว่าในเด็กผู้หญิงเราก็จะอัลตราซาวด์ในช่องเชิงกรานเพื่อดูมดลูกรังไข่ว่ามีการผลิตฮอร์โมนทำให้มดลูกรังไข่โตขึ้นไหมนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็คือว่าตรวจระดับเลือดนะคะว่าระดับฮอร์โมนนั้นถึงระดับที่เป็นสาวหรือเปล่าค่ะ
อืม อืมแสดงว่าก็มีการตรวจวินิจฉัยในเชิงที่สามารถเห็นเป็นรูปธรรมได้เลยแล้วก็จะได้มีการวางแนวทางการรักษาได้ด้วยเนาะค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ส่วนการรักษาก็คือว่าถ้าสมมติว่าทุกอย่างเข้าได้น้องอายุประวัติตรวจร่างกายรวมทั้งเอ็กซเรย์กระดูกก็ล้ำกว่าอายุจริงเยอะนะคะอัลตราซาวด์มดลูกรังไข่โตแล้วเราฮอร์โมนขึ้นถึงเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ให้การรักษาทีนี้การรักษาเนี่ยก็จะมีวิธีหนึ่งก็คือการฉีดยาเพื่อลดระดับฮอร์โมนเพศนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยชะลอให้ฮอร์โมนเพศมันน้อยลงทำให้น้องมีเวลาเติบโตตามธรรมชาติมากขึ้น
อืม ก็อย่างอย่างที่คุณหมอบ่อกว่าการที่เขาได้เจริญเจริญเติบโตตามธรรมชาติก็จะช่วยทำให้เกณฑ์ความสูงหรือการเจริญเติบโตของเขาเป็นไปในทางที่ดีแล้วก็เหมาะสมตามช่วงเวลา
ใช ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ คือเขาจะได้ความสูงสุดท้ายเนี่ยได้ตามกรรมพันธุ์ไม่ตัวเล็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม ค่ะ